กล่าวอีกแบบพรุ่งนี้ก็จะได้ background อีกแบบนะคะก็เปลี่ยนทุกวันไม่ให้ไม่ให้เบื่อนะคะเหมือนการแสดงไงคะเหมือนมินิคอนเสิร์ตนะที่ทางทททก็เปลี่ยนนะคะสลับหมุนเวียน
สวัสดีครับ อีพี ช่องพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีพีที่ห้านะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาเรื่อยๆครับใหญ่แฮงเลยครับ
มาได้ทุกวันนะคะเพราะว่าแล้วบางท่านเนี่ยเดินมาก็ถึงเนาะไกลเกินนะคะอ่ะสำหรับวิถีชาววังค่ะเผื่อบางท่านที่ไม่ได้เดินเข้าไปชมนะคะก็จะมี
เราจะพามาเบิ่งโซนนี้นะครับ คนหลายครับ โซนนี้ก็เป็น
น้ำหอมน้ำอบน้ำปรุงนะคะเครื่องหอมในวังต่างๆเครื่องประดับไทยลงยาแบบร่วมสมัยค่ะมาลัยที่ทำจากกระดาษทิชชู่นะคะมีข้าวแช่ด้วยนะคะขนมนมเนยมีเยอะแยะค่ะมีกองแคงไข่หงส์มีกรอบชาววังค่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะข้าวเหนียวทุเรียนขนมหายากอย่างขนมกุหลาบดั้งเมฆก็มีด้วยเช่นเดียวกันปกติไม่ได้หาซื้อทานกันง่ายๆนะนะคะทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็มีค่ะนะเหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะท่านไหนที่อยู่บริเวณรอบนอกดิฉันเรียนเชิญค่ะหน้าเวทีได้เลยนะคะยังมีเก้าอี้นั่งให้ทุกท่านได้จับจองนะคะมาให้กำลังใจนะคะนักแสดงทุกท่านที่ตั้งใจค่ะฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยเพื่อมา เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะอย่างการรำมวยไทยที่จะถึงนี้ในเวลาห้าโมงครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนกำลังทำงาน ดี ไอ วาย อยู่ถ้าเสร็จแล้วรีบเดินข้ามสะพานมาได้เลยนะคะนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะนะสำหรับโซนวิถีชาววังนะคะไปแล้วก็อุดหนุนกันได้ค่ะส่วนโซนวิถีชาวบ้านนะคะของดีสีภาคดิฉันไม่ค่อยหวั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าคนแน่นทุกร้านเลยนะคะเยอะแยะมากมายค่ะนะที่นำมาให้
โซนนี้ก็จะเป็น ของกิน ว้าวของกินเยอะแยะเลย
ทานนะคะได้ซื้อกลับบ้านไปด้วยได้รับประทานกันด้วยค่ะนะคะส่วนทางเรือก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะสำหรับโซนตลาดน้ำค่ะมีตั้งแต่ขนมพวงขนมต้มค่ะขนมมันขนมชั้นนะคะขนมกล้วยมีข้าวแกงขนมจีนด้วยข้าวมัสมั่นไก่ก็มีค่ะทอดมันก็มีนะคะไส้กรอกก็มาขายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะตอนนี้ก็เดินครบไม่รู้อิ่มเลยก็ว่าได้นะคะ
ของกินหลายครับ
เสียเวลานะคะรู้สึกว่าการแสดงก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะดิฉันก็จะได้ส่งต่อให้กับการแสดง รำมวยไทยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
เอ้าผู้ใดเนี่ย โอ้บรรยากาศดีครับ
ข้าปวดเยี่ยง
เดี๋ยวก่อนพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก
โอ้ยมาตันหายมาตันหาย
คนหลายบ่ เดี๋ยว
หลายทงให้ของทงให้เอาบ้าที่จ้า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 
ไปครับ แป๊บนึง โอ้ส่วนนี้มันก็ เฮ็ดประยุกต์เป็นคือตลาดน้ำครับ
ศิลปะมวยไทย หนึ่งในระดับ สิบแปด วิชา ที่พระมหากษัตริย์นั้นจะต้องทรงพระเรียน
ค่ะทุกท่านสามารถถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะสำหรับการแสดงทั้งสองชุดนะคะรำกระบี่กระบองแล้วก็รำมวยไทยนะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะครับ
ถือว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวในยุคสมัยก่อนนะคะ
ของกินของขายหลายหลายครับ
ถือว่าเป็นศิลปะที่เราจะต้องอนุรักษ์ไว้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้นะคะนะคะสำหรับการแสดงทั้งสองการแสดงนี้นะคะก็
คนก็หลายหลายครับ นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ
หลายท่านค่ะตั้งแต่กระบี่กระบองไม่ทราบว่าท่านไหนอยู่ตั้งแต่กระบี่กระบองบ้างไหมคะมาจนถึงรำมวยไทยนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปค่ะนะคะท่านจะได้พบกับ มินิคอนเสิร์ตจาก เอ อยุธยาช่วงเวลา หกโมงนะคะ อีกสักครู่เดียวค่ะพบกันแน่นอนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อืมไก่ย่างครับ
คือความสุขหัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักที
ของกินหลายแห่งครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา
เป็นไงครับ
อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง
บรรยากาศ
ร้องเพลงจีบกันตอนปีหนึ่ง
ไปไหนต่อต่อมาเนี่ย
ให้มันซึ้งสุดๆให้มันซึ้งสุดๆหัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ขายได้ไง ของกินหลายหลายครับ
C'est une relation qui n'a pas de surprise. À quinze ans pour treize ans, et qui est vraiment spécial.
나는 예상하지 못했던 관계에서 나를 발견했어.
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ สำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวบ้างครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สวนสวยนะครับ สวนเพิ่นก็จัดงามงามพี่น้อง ของกินก็หลายเสื้อผ้าก็หลายนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะ เป็นสวนสาสาธารณะนะครับ พิกัดก็สวนหลวงรเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ